รักในไทยว่า มันย้อนใจ ชื่นบาน ชื่นหวานดังดาวชม คงและคืนส ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับ นักร้องที่ผ่านไปนะครับทั้งหมด ท่านผู้ชมนะผมมีของเล่นนะ เวลาจัดรายการได้คุยกับ ท่านผู้ชมเนี่ยฮะเราก็เหมือนเพื่อนเนาะเหมือนญาติเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะเพราะว่าถึงไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้องเนื่องจากว่าเราต่างคนต่างชอบเพลงเก่าอย่างนี้ด้วยกันผมก็เลยมีของเล่นมาให้เนี่ยใครมีโทรศัพท์อย่างนี้เนี่ยนะครับ ลองหยิบขึ้นมานะฮะเข้าแอปฮะ ถ้าหลายหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ถนัดกลับไปที่บ้านก็ได้